สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคาตึก และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีชุดใหญ่ใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและพบฮามาสเหิมเกริมยังยิงจรวดและอาวุธใส่รถถังเทพของกองทัพอิสราเอลได้อยู่เลยไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนต้องระวังป้องกันไว้ให้มากกว่านี้และกองทัพอิสราเอลซ้อมรบอย่างเข้มข้นต่อเนื่องเพื่อโจมตีครั้งใหญ่ต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ภาคพื้นดินพร้อมปฏิบัติทุกเมื่อเมื่อสั่ง เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักของฮามาสที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศ Lebanon และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับส่งเครื่องบินรบเทพตามถล่มอย่างหนักหน่วงนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ได้รับตำแหน่งจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลนะครับว่า Hezballah ประจำการอยู่จุดไหนนะครับจึงได้นำมาสู่การพบเห็นว่ามีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ตึกแห่งหนึ่งนะครับในทางภาคใต้ของประเทศ Lebanon นะครับตามภาพวิดีโอนี้นะครับที่มีการวงแดงไว้ด้วยนะครับที่แสดงเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับในตึกแห่งนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวและคาดว่ากำลังเตรียมการจะโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับแต่แล้วเขาก็หารู้ไม่ว่าชะตาของเขากำลังจะขาดแล้วนะครับเมื่อถูกโดรนของกองทัพอิสราเอลจับได้แบบนี้ถูกหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลจับได้แบบนี้จึงนำมาสู่การส่งพิกัดไปให้เครื่องบินรบเทพอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้ซัดตึ้มซัดตึ้มแบบนี้ในที่สุดนะครับจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากตำแหน่งที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ประจำการอยู่คาดว่างานนี้ไม่น่ารอดแน่นอนโดนไปเต็มซะขนาดนั้นขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดแหลกเหลวซะขนาดดีครับชีวิตของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เกิดมาเพื่อทำร้ายอิสราเอลนั้นก็ถูกปลิดชีพดับสยองเป็นเศษอิฐเศษปูนและเศษเนื้อในที่แห่งนี้นะครับถูกซัดตึ้มไปเต็มซะขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่อยู่ดีว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลเช่นเคยนะครับที่งานนี้ก็ได้ถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ครั้งใหญ่แต่เป็นคนละฉากการสู้รบ กันนะครับกับคลิปก่อนหน้านี้ที่มีจากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชุดใหญ่นะครับที่ระบุว่าอยู่ในเมืองบริดาทางตอนใต้ของ Lebanon ครับถูกเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมถล่มโจมตีที่ระบุได้ว่าเป็นบริเวณที่เป็นคลังอาวุธและคลังกระสุนของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับถูกซัดตึ้มซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งไม่เหลือจากน้ำมือของกองทัพอิสราเอลนะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีอีกแล้วเกิดเกิดควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คาดว่างานนี้ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับถูกซัดตึ้มซัดตึ้มไปซะขนาดนั้นซึ่งก็น่าเสียดายที่เป็นภาพขาวดำถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับที่เชียร์อิสราเอลเพราะว่ารักความถูกต้องไม่สนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายใดๆมาทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือทำร้ายชีวิตผู้คนบริสุทธิ์อย่างโหดร้ายป่าเถื่อนอย่างฮามาสหรือ Hezbollah นะครับและกองทัพอิสราเอลยังกล่าวเสริมอีกว่าอาคารที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเมืองไอตาอันชับและเมืองยารินก็ถูกโจมตีอย่างหนักด้วยเช่นกันถูกซัดตุ้มซัดตุ้มแบบนี้อยู่เช่นกันนะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากคาดว่าไปเกิดใหม่หรือดับสยองคาตึกฐานที่มั่นของพวกเขานะครับไปรายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วจากการที่อยู่ดีว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยเหลือฮามาสก่อนนะครับเพื่อแสดงว่าเป็นพวกเดียวกับฮามาสแต่แท้ที่จริงแล้วการกระทำของฮามาสมันชั่วร้ายมากแล้วเพราะว่าไปบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาและยังมีการจับพวกเขาไปเป็นตัวประกันอีกนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและในเมื่อ Hezbollah มาช่วยฮามาสแล้วก็ถูกโจมตีควบคู่ไปกับฮามาสแล้วครับนับเกินนับสยองต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสและ Hezbollah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนนักหนานะครับพี่น้องเพราะว่าถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีทุกวันก็ยังโผล่มามีคลิปวิดีโอเผยแพร่คลิปวิดีโอไม่รู้ว่าถ่ายก่อนตายหรือเปล่านะครับที่มีการยิงปืนคกและอาวุธหนักโจมตีใส่พื้นที่ของกองทัพอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซานะครับที่ระบุว่าอยู่ในพื้นที่เมืองเซตุนนะครับของฉนวนกาซาที่มีฉากการสู้รบที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสยิงปืนครกใส่ทหารอิสราเอลว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องแต่ดูเหมือนว่าคลิปเหล่านี้ เหมือนจะดูเก่าอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องซึ่งอาจจะเป็นคลิปเก่าก็ได้ที่ฮามาสเอามาเผยแพร่เพื่อให้โลกรู้ว่าสามารถโจมตีทหารอิสราเอลได้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับพี่น้องก็ดูไกลๆไม่รู้ว่าทหารอิสราเอลโดนโจมตีหรือเปล่านะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ได้เหิมเกริมโจมตีใส่ทหารอิสราเอล ที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซาไม่รู้ว่าถ่ายคลิปนี้แล้วทหารอิสราเอลเอาระเบิดเทียแดมมาโยนใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้หรือเปล่านะครับพี่น้องแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังป้องกันภัยให้ดีอยู่เหมือนกันครับสำหรับกองทัพอิสราเอลไม่ควรปล่อยให้ฮามาสมาโจมตีทหารอิสราเอลได้แบบนี้นะครับเพราะว่าชีวิตทหารอิสราเอลแลกกับฮามาสไม่คุ้มกันแน่นอนนะครับฝ่ายหนึ่งทำเพื่อกำจัดภัยคุกคามของประเทศอีกฝ่ายหนึ่งทำเพื่อปลิดชีพสังหารผู้คนบริสุทธิ์ก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆนะครับถ้าเอาชีวิตทหารอิสราเอลไปแลกกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเหล่านี้ไม่คุ้มแน่นอนนะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลยังคงซ้อมรบอย่างเข้มข้นขมักเขม้นอย่างต่อเนื่องนะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานว่าทหารสำรองของกองพลยิปตาของกองทัพอิสราเอลได้ทำการฝึกซ้อมจำลองการสู้รบใน Lebanon ซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเพิ่มความพร้อมรับมือกับความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นบริเวณชายแดนทางตอนเหนือโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวประกอบไปด้วยการต่อสู้และการเคลื่อนไหวในภูมิประเทศที่ซับซ้อนการเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางภูเขาและการใช้กำลังยิงในสถานการณ์ต่างๆและกองทัพอิสราเอลระบุว่าสมาชิกของกองพลทหารราบสำรองได้ฝึกซ้อมการอพยพทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการยิงและความร่วมมือกับสำนักงานใหญ่สนับสนุนการรบอีกด้วยโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้เป็นครั้งล่าสุดในชุดการฝึกซ้อมที่กองทัพอิสราเอลดำเนินการเพื่อเตรียมรับมือกับสงครามที่อาจเกิดขึ้นใน Lebanon ไม่นานนี้และกองทัพอิสราเอลก็พร้อมปฏิบัติเมื่อผู้บังคับบัญชาสั่งเท่านั้นครับก็เป็นข่าวการซ้อมรบเข้มข้นของกองทัพอิสราเอลนะครับเผื่อได้มีการโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใน Lebanon ตอนใต้ภาคพื้นดินต่อไปนะครับแอดมินข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ